อ่าสวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับผม อัปเดตเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า ER6n นะครับผม คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับผมสีเขียวดำนะครับ สภาพรวมๆหล่อเลยนะครับ ท่ออาคานะครับผม ยางหน้าหลังยังเต็มๆนะครับ กล่องฉัดท้ายสั้นพับได้นะครับไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับ กันลื่นข้างถังนะครับ กันรอยถังนะครับแล้วก็ มีกันสะบัดแต่งนะครับ มีไฟบอกเกียร์นะครับผม กระจกปลายแฮนด์นะครับ หน้าหลังสวยๆครับ คันนี้สวยมากนะครับรวมๆ คันนี้ได้ไปหมื่นสองนะครับนี่นะครับไฟบอกเกียร์นี้วัดแบตนะครับผม ไฟลงไฟเลี้ยวติดปกตินะครับ มีท่อเดิมให้นะครับคันนี้ ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ทีเดียวติดเลยครับ เครื่องเงียบๆครับหล่อๆเลยครับ คันนี้ใครหาอยู่ ER6n นะครับผม หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ประมาณนี้ครับ คันนี้ราคาอยู่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม รวมๆสวยนะครับรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวลงไว้ที่เพจนะครับผม ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับร้านอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านทันทีนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ